เอาอันนี้แล้วกันนะ
อ่า
ยกสูงๆหน่อย <laughs> ชอบภาพมุมสูง มา ขอถ่ายมั่ง อืมแว่นแลนจริงๆเลย หน้าเอ๋อมาก
น่ารัก
เออ โกหกหรือพูดจริง
พูดจริงดิ
เออ วันนี้วันอะไรอ่ะ
เฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ คือวันประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
พวกเราอยากเชิญชวนน้องๆทุกๆคนมาเข้าร่วมกิจกรรมงานประถมนิเทศ อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ
น้องๆ คนไหนสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือแฟนเพจของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ อย่าหลงรักจนลืมหลงเรียนนะคะ